โรคเอดส์ โอโชนออาซูโรเอสซอล่าอาซูอาซูกะเกาะเว งากาจอเคกะรายละเอียดมาเสือโคเคเวเล
ยะงากาลาเวหมอจากรอพสตในหมู่บ้าน ความรู้เปลาเวลีฮียอในมือคาเกไปและนายาลา เชชาเชล่างากาลาเวโนคือเรื่องโรคเอดส์กาเว งั้นเรามาลองฟังกันเลย โรคเอดส์เกิดจากการติดเชื้อ เอช ไอ วี หลังจากการสัมผัสเชื้อประมาณ สองถึงหก สัปดาห์ จะเริ่มแสดงอาการ โอโหนาอ่อนเพลีย น้ำหนักไตเวสาเหตุมาสุดเสเว การสเตโมจะอยู่นานประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์แล้วจะหายไป และเมื่อเวลาผ่านไประบบภูมิคุ้มกันจะถูกทำ
ทำให้มีไข้ตลอดเวลา เหนื่อยล้า หมดแรง น้ำหนักลด มีเหงื่อไหลตลอดทั้งคืน ท้องร่วงเรื้อรัง มีฝ้าขาวหรือแผลที่ลิ้นและภายในปาก โรคเอดส์เป็นโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ โดยเฉพาะผู้ที่มีพฤติกรรมเสี่ยง เช่น เปลี่ยนคู่นอนบ่อย มีเพศสัมพันธ์โดยไม่ใช้ถุงยางอนามัย รวมทั้งผู้ที่ใช้เข็มฉีดยาร่วมกัน อาการดังกล่าวจอโก สงสัยติดเชื้อเอดส์ หมอยา ปรึกษาแลโอเวยาเจาะเลือดเว โรคเอดส์แผล่ามาแผล่าแผโกนัสยาลาสาเว
แผะปาโกทุยาเกเวเตปะเตปะปะละทาโก สุเกียวมอกะตะเยคเตเรควรพาคู่นอนไปตรวจและรักษาร่วม